ท่านผู้ฟังคะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงทวีความตึงเครียด ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันจุดยืนหยุดยิง ภายใต้เงื่อนไขว่ากัมพูชาต้องยุติการใช้ความรุนแรงก่อน พร้อมเน้นย้ำข้อเท็จจริงในเวทีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นอย่างชัดเจนจากการริเริ่มใช้ยุทโธปกรณ์จากฝ่ายกองทัพของกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่มีรายงานเกี่ยวกับการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดหลักมนุษยธรรมและอนุสัญญาระหว่างประเทศของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์บริเวณชายแดนยังห่างไกลจากคำว่าคลี่คลายพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ระบุว่ารัฐบาลไทยมีความจริงใจในการเจรจาเพื่อให้เกิดการหยุดยิงโดยย้ำว่าการดำเนินการจะต้องผ่านกลไกตามประชาธิปไตยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ใช่การตัดสินใจโดยบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพร้อมแสดงความกังวลต่อการที่ฝ่ายกัมพูชายังใช้กำลังทางทหารระหว่างการเจรจาสะท้อนถึงท่าทีที่ขาดความจริงใจขณะเดียวกันยังยอมรับว่ากองทัพไทยมีข้อจำกัดด้านยุทโธปกรณ์แต่จะไม่ถือโอกาสจัดหาอาวุธโดยไม่เหมาะสมและย้ำว่าทหารไทยจะยังคงปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด
ทางเขาคุยกับทรัมป์อยู่เมื่อตอนประมาณห้าทุ่มประมาณตีสองเริ่มเข้าตีแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ทางทหารมองว่าไม่จริงใจแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็จะพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาแต่ปรากฏว่าเมื่อตีสองเนี่ยเข้าตีเราตลอดแนวอีกแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่กองทัพรู้สึกเสียใจนะครับก็คือที่หมายพลเรือนนะครับคือเขาไม่สนใจเลยนะครับว่าที่หมายพลเรือนของฝ่ายเราเนี่ยมีกระสุนปืนใหญ่ตกไปสามนัดแต่ก็โชคดีว่าทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้อพยพพี่น้องประชาชนออกไปแล้วนะครับในเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้รับรายงานการสูญเสียแต่ก็เสียใจนะครับแล้วก็ทำให้ความไว้วางใจเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี
ด้านนางมารตี นลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นเวทีสำคัญที่ไทยได้ยืนยันจุดยืนอย่างชัดเจนต่อนานาชาติบนข้อเท็จจริงว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มใช้กำลังและโจมตีพลเรือนก่อนทั้งนี้ที่ประชุม ยู เอ็น เอส ซี ได้หารือในเชิงหลักการถึงการลดความตึงเครียดการสนับสนุนบทบาทของอาเซียนในการแก้ไขปัญหาและไม่ถือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงโลกอย่างไรก็ตามไทยยังคงย้ำว่าการหยุดยิงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกัมพูชายุติการใช้กำลังทหารและการกระทำอันละเมิดต่อหลักมนุษยธรรม
ขอเสริมและย้ำว่าฝ่ายกัมพูชาจะต้องแสดงถึงความจริงใจในการหยุดยิงก่อนนะคะ โดยเฉพาะการโจมตีที่ ไม่เลือกเป้าหมายก็ยังคงดำเนินการอยู่นะคะซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ยังต้องออกแถลงการชี้แจงต่อสื่อต่างประเทศและประณามกรณีกองกำลังกัมพูชาใช้อาวุธร้ายแรงโจมตีบ้านเรือนประชาชนในจังหวัดสุรินทร์พร้อมตอบโต้การเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนโดยฝ่ายกัมพูชาที่กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่ม
แม้ว่าสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะยังคงยืดเยื้อและตึงเครียด แต่ฝ่ายไทยจะต้องยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และการดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในบริบทของข้อพิพาทระหว่างรัฐ ซึ่งควรแยกออกจากความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างความขัดแย้งในระดับบุคคลหรือสังคม ชวิสา ประทุมมา รายงาน